นั่นเดี๋ยวครับน้าๆสองหลังสอดเลยนะ
สองคันเลยบาดเดียว
กินใส่เดือนครับน้าๆเนี่ย เพี้ยนครับผมใส่ลาบเลยครับตัวนี้ สวัสดีครับเพื่อนบนพี่ๆนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานาช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับผม วันนี้ก็พาพี่ๆนานาออกมาตกปลาคลองขุดใหม่เช่นเดิมครับนานา เงินที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นไฟเขียวเช่นเดิมครับผม วันนี้ก็บ่ได้มาผู้เดียวครับมากับหัวหน้าใหญ่เพิ่นครับนานา ครับมากับหัวหน้าใหญ่เพิ่นครับ สวัสดี FC เบิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาครับตกปลานำกันมาเนี่ย ครับนานาหนูคลิปที่แล้วครับผมอยู่ตรงขามนี่ครับที่ผมตกคลิปที่แล้วครับนานาก็มีนามาตกอยู่ครับผม ครับแล้วก็ข้างๆนี่ครับ นี่ไปใกล้ๆนี่ครับนานาก็ตกชิงเหลียวครับผม นานาเพิ่นก็เคยมาตกนำกันครับอยู่คลองพญาบลืองวดก่อน โอ้ของหัวหน้าใหญ่ปลาเขาแล้วครับนานา อยู่บ่มาเบิ่งเบิ่ง โอเคครับน้าๆก็มาลุ้นในคลิปกันครับผมว่า ชุดนี้สิมีแต้มบ่ใกล้ๆไม้เดิมครับ หัวหน้าใหญ่คือจัดไว้เด้อทางนี้กำลังสิลง กำลังมาถึงครับน้าๆ มาฮอดกับหัวหน้าใหญ่เพิ่นจัดแล้วครับ ใส่งามเลยฮะ อิหยังมานี่เลยวะ โอ้ใส่งามมาอีกแล้วเว้ย แดดเดียวแดดเดียว หัวหน้าใหญ่เอาอีกแล้วครับน้าๆ ของผมมาทันได้ลงเบ็ดอยู่เพิ่นเอาอีกแล้ว แหล่มากกับพัดกู้เลยครับนา แถบแรกแถบสองครับผม ผ่านผ่าน กินสองหมากเลยหมากเบ็ดสองเบ็ดตัวใหญ่บ่คุณเสก โอ้จัดแล้วครับนาน่าปะนิน อ้อสู้อีกสู้ สู้โอ้ตัวงามอยู่ด้วยน่ะ โอ้ใส่สวยเลย มันขึ้นมาจั่งซั่นล่ะ
เกี่ยวทั้งหัว
อะไรอ่ะไปจั่งซั่นล่ะ โอ้ใส่เดือนตัวนี้ กินใส่เดือนครับนั่นน่ะโอ้ใส่งามเลยครับ สวยสวยสวย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ดึงแห้งเกือบอยู่ได้เนาะ โอ้ตัวงามอยู่ครับนั่นน่ะ คุณน่ะ โอ้โอ้ โอ้หัวหน้าใหญ่เพิ่นจัดอีกแล้วครับ โอ้ใส่เดียวกันเลยกับตัววงหันน่ะนะ โอ้ย กินใส่เดือนครับนั่นน่ะเนี่ย ใส่งามเลยครับประมาณ4 นิ้วครับตัวนี้4 นิ้วได้ โอ้ดึงแห้งข้างนอก แนมกับพ่อท่านวงหันนะครับนั่นน่ะหัวหน้าใหญ่เอาอีกแล้วครับผม ของผมมันเงียบอยู่เนี่ย โอ้ยสองคันเลยครับผม ตัวหนึ่งอยู่ได้ฟังครับนี่ตัวที่สอง โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ยเกาะมาเกาะหลังนั่นดีป่ะเนี่ย โอ้ <laughs> สองแต้มเลย ใส่ตัวนั้น ใส่ตัวใดหลุด
เราก็มีมาบริการ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา นั่นเดี๋ยวครับนั่นน่ะสองหลังสอดเลยนะ <laughs> โอ้เขาดีแห้งเงียบเพิ่น ของผมยังเงียบอยู่ครับ อ๋อแต่เงียบหัวหน้าใหญ่เพิ่น โอ้ย ปลาบ่ได้กินเบ็ดมันมาแล่นมาตำหมากเบ็ดซื่อๆ <laughs> โอ้ย ขี้ลายแห้ง เนี่ยจะเปลี่ยนกันบ่
เพี้ยน
ปลาทูครับน้าๆ <laughs> จะกินแต่ยามใด โอ้ ตัวสองนิ้วนี่
โอ้นั่นก็เม็ด
เอาไปตากแดดครับ มื้อนี้ปลาเงียบอีหลีครับน้าๆจุดใดก็เงียบครับน้าๆเพิ่นมาตกแถวๆที่ผมตกนี่กลับบ้านหลายเจ้าแล้วครับ คือหาหม้องตกใหม่ครับ ปลาตัวนี้ มีแต่ใส่เหนียวโหลดโอ้ย ปลานิลไปใส่หมดว่ะ เงียบอีหลีมื้อนี้ มีแต่ปลาตะเพียนเขา พอมันกันเลยโหลดเจ้าเอาข่อยนะ หลังนั้นประมาณสิปลานิลน้อยอีกกูว่าตะเพียนน้อยอีกบ่
มาแล้วครับปลานิลมาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้ยแต่ละใส่เนาะ
ปล่อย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 
โอ้ยปล่อยไหนใส่แดดเดียวครับนานา
ปล่อยปล่อยปล่อย
มีแต่ใส่นี่แหละครับตัวลาย โอ้ย เอาตัว
ปล่อยมันใหญ่ก่อน
โอ้ยถ่ายไงบ่ได้กินนี่นี่ตัวน้อยๆก็ไปทอดเอาเนี่ยละเสียเพื่อน โอ้ยเดี๋ยวมันขอกันดอก โอ้ยปลาตะเพียนนี่ว่ะ หยังมามืดมือมีแต่ใส่นี่แหละ โอ้ยน่าๆได้เป็น10ตัวแล้วครับเนี่ยมีแต่ใส่นี่หมดเลยครับ มื้อนี้ปลานิลปัวเขาครับมื้อนี้
โอ้ยใส่ว่าจะ
ไปวัดให้ ไปอยู่ดอกนี่
โอ้สองคันเลยบาดนี้เอา
เอา สองหลังก่อนเลย โอ้ งามมาก โอ้กำลังได้ปลานิล ช่วงปั๊บก็มาปั๊บเลยป่ะเนี่ยครับนา กำลังเขาครับปลากำลังเขา โอ้ผมว่าปลาตะเพียนตัวน้ำเจ้านะ เห็นมา ไปอยู่อีก ฮะ ดีแล้วดีแล้ว โอ้ย วางไว้วางไว้ ครับนานาฝนตกแล้วครับผม ครับ ฝนลงเม็ดละ แต่บ่กินเบ็ดอยู่ฝนยังมาตกอยู่
ปลายิ้มไม่เอา <laughs> ฝนเสือกมาตก
เออ
เสียสมองหมดเลยแบบนี้
ปลานิลกำลังได้ตัวเดียวหัวหน้าใหญ่เพิ่นได้4-5ตัวแล้วครับมีตัวงาม มื้อนี้มันบ่เข้าครับปลามันเข้าแต่ ช่วงเช้านั่นนะ
มันก็เข้าอะไร
นี่ก็เที่ยงบ่ายแล้วเนาะเนี่ยบ่ายโมงกว่าแล้ว จักหน่อยนะผมก็จะกลับครับเหลืออยู่จัก2-3ไม้นี่ผมก็กลับแล้วครับ โอเคครับน้าๆก็ลุ้นกันต่อครับผม หัวหน้าใหญ่เพิ่นก็สิกลับแล้วเนี่ย ผมก็ท่าอยู่ตัวจะเข้าก่อน โอ้แต่มันสิถือก็ถือแล้ว โอ้ มันมีแถมตัวหน่อยมันอยู่อีก <laughs> จะทู่ครับนั่นน่ะ ใส่กระสอดตากแดดนี่แหละครับผม ปลากินในยามฝนริน โอ้หลายตัวอยู่ตัวละ ปลานิลมีแต่ใส่งามๆเลยของเจ้า ใส่ถือมาที่เบิ่งโชว์เบิ่งหลายปานใด
ทับใส่เนาะ3-4ตัวก็พอแล้ว
โอ้มีแต่ตัวงามปลานิลหัวหน้าใหญ่ปานใดครับนั่นน่ะ ใส่มีแต่ใส่4นิ้ว5นิ้วครับ นี่ครับของคน แค่นี้ก็พอได้กินแล้วครับเนี่ย จังซี่แหละโอ้ปลานิลมีตัวงามตัวนี้งามกว่าหมู่ครับนั่นน่ะ นี่ซ้ำ5นิ้วเกือบ6นิ้วนะครับเนี่ย ทำนั้นก็มี4-5นิ้วถือว่าแจ่มอยู่ครับมื้อนี้หัวหน้าใหญ่เพิ่นเฮียสายเดือนมันทำงานดีอยู่มื้อนี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้หลายพอมื้อนี้ครับ
เข็นอันนี้ให้ลุงหน่อยลุงปิดแป๊บ
ซื้อมาเมื่อวาน ไปรถปะ
คนอยู่บ้านเอ้า เพื่อนเฉยเว้ย ว่าเห็นเงียบๆว่าแต่สิบ่ถือ ครับนั่นน่ะตะเพียน กินนิ่งแฮง บ่ได้ยินเสียงกระดิ่ง โอ้กำลังได้ใส่งามๆครับนั่นน่ะนี่ครับ เพี้ยนครับผมใส่ลาบเลยครับตัวนี้ มาแล้วครับโอ้ปลากินช่วงบ่ายครับนั่นน่ะ แต่เช้าบ่เขาเลยมาช่วงบ่ายปลาเขาดีครับ ครับน้าๆ กินต่อเนื่องเลยครับผม ปลานิลตัวนี้ก็ใส่ งามอยู่ครับ ใส่4 นิ้วพอดี ปลาเข้าช่วงบ่ายครับน้าๆ ครับน้าๆ มาอีกแต้มครับผม ปลานิลครับผมใส่ขวดตัวนี้ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับน้าๆ <laughs> ต่อเนื่องเลยครับผม ครับน้าๆ สวยงามอยู่ครับผม โอ้นานๆสิมีใส่สวยๆมา ใส่กำลังสวยครับน้าๆกำลังใหญ่ เปลี่ยนหน่อย มีตัวหน่อยครับน้าๆมื้อนี้ โอ้มื้อนี้หลุดดีครับน้าๆ ถึงมากะสิฮอดแล้วหลุด ครับน้าๆ มาอีกแต้มครับผม ใส่ 4 นิ้วครับตัวนี้ ครับมาเรื่อยๆครับช่วงบ่ายครับน้าๆ เหลืออยู่ประมาณรอบหนึ่งนี่ครับสองรอบนี่ก็เก็บเบ็ดกลับแล้วครับน้าๆ ครับนานา นินมาอีกตัวครับผมรอบสุดท้ายครับนานาเมื่อกี้วัดพิษขั้นครับ <laughs> โอ้ยอายเจ้าของเด้ ตะเพียนครับ เก็บเบ็ดแล้วครับนานาทยอยเก็บครับ นานาครับ ปลานิลครับผมใส่สวยมากเลยครับ ใส่กำลังโตครับผม ใส่4 นิ้วพอดีครับโอ้มันนี่ใส่งามๆกินห่างครับใส่งามๆแต่ว่าหลายตัวอยู่ครับมันนี่3-4 ตัวได้ครับ ครับนานาให้แล้วครับ <laughs> กินเลี้ยงกันเลยครับ ตบท้ายด้วยสวยครับนานาโอ้ปลากินตอนเย็นครับ อันนี้ตัวนี้ ใส่งามครับ โอ้กินเลี้ยงกันเลยตอนค่ำ ครับน้าๆ นี่ครับก็ฝากเรื่องขยะนี่ด้วยครับผม ครับขยะนักตกปลาครับน้าๆเต็มเลยครับ ครับน้าๆอันนี้ก็ทำการเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม มาสรุปยอดมื้อนี้ครับผม ปลาที่ได้ก็ถือว่า ยังบ่แห้วครับน้าๆแต่ว่าเวลาหลายซะเหลือเกินมื้อนี้ ครับมื้อนี้ ปลานิลปลาตะเพียนก็ใส่สวยอยู่ครับ ครับน้าๆ ปลานิลคลองขุดใหม่ครับ มีใส่งามอยู่ 2-3 ตัวนี่นะครับน้าๆใส่4นิ้ว5นิ้วครับ ถือว่าใส่ก็มาตรฐานแถวนี้แหละครับน้าๆ <laughs> ตะเพียนก็มีใส่เดียวเดียวก็เยอะครับ โอเคครับน้าๆขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามช่องสายลมบ้านทุ่ง สวัสดีครับ